นี่คือเส้นพาสต้าที่มีชื่อว่าเอลิเก้ไตรคัลเลอร์นะครับเบอร์ 656 เป็นพาสต้าที่มาพร้อมกัน 3 สีพาสต้าตัวนี้ครับเวลาที่เราใช้ทำสลัดนะครับจะมีความสวยงามมากทีเดียววันนี้เราจะมาทำสลัดพาสต้า3สีกับมะเขือเทศครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะนำมะเขือเทศเชอร์รี่เนี่ยนะครับคลุกเคล้ากับน้ำส้มสายชูหวานนะครับเพื่อให้เขามีรสชาติขึ้นมานะครับโดยการที่เราจะใช้น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวน้ำตาลทรายและเกลือครับคนนะครับคนให้ละลายครับมะเขือเทศของเรานะครับดึงขั้วออกแล้วเราใช้มีดคมๆนะครับบั้งไปที่ก้นครับ เรานำมะเขือเทศของเรานะครับลงต้มในน้ำเดือดไม่นานครับประมาณ15วินาทีก็พอครับผิวของมะเขือเทศนะครับจะล่อนออกมาครับ นำขึ้นจากน้ำเดือดได้เลยใส่ลงในน้ำเย็นจัดครับ ลอกผิวออกนะครับ ซับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ลงในน้ำส้มสายชูหวานที่เราทำไว้ ใส่ลงไปคลุกเคล้ากับน้ำส้มสายชูที่เราทำไว้นะครับสำหรับเส้นเอลิเก้ไตรคัลเลอร์หมายเลข656นะครับเขามีทั้งหมด3สีด้วยกันเส้นตัวนี้นะครับต้มให้ได้ระดับ al dente 5 นาทีระดับ normal 7 นาทีวันนี้เราต้มระหว่างตรงกลางครับเราจะต้มทั้งหมด6นาทีหลังจากที่เส้นของเรานะครับครบเวลา6นาทีเราจะนำออกไปนะครับสะเด็ดน้ำล้างผ่านน้ำเย็นครับ เอาละครับพาสต้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำสลัดนะครับวันนี้พลทำง่ายๆเลยครับ balsamic กับ olive oil เส้นพาสต้าของเรานะครับใส่น้ำสลัดนะครับที่เราเตรียมไว้ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ คลุกเคล้านะครับให้เคลือบเส้นพาสต้าดีครับสูตรนี้นะครับเราจะใส่มอสซาเรลล่าสดในน้ำนะครับเม็ดเล็กๆลูกเล็กๆลงไปด้วยแล้วก็ตามด้วยผักร็อกเก็ตป่านะครับ คลุกเคล้าอีกทีครับ น้ำสลัดที่เหลือพรมลงไปเลยครับผม บอกได้เลยนะครับว่านี่คือ Pasta Salad ที่รสชาติสดชื่นมากทีเดียวลองทำกันดูนะครับ